เราเข้าไปที่หมอหนี้เพื่อประชาชน ดูแล้วเนี่ยมันเป็นหมอหนี้ในจออ่ะ อาจารย์สุรชัยมันไม่ใช่เป็นหมอหนี้ที่พูดจาภาษาคนได้อ่ะ แล้วมันยังไงกันครับอีท่าไหนออกมาเป็นหมอหนี้ <laughs> virtual อยู่ในโลกเสมือนจริง <laughs> หมอหนี้ในโลกเสมือนจริงแต่ความเป็นหนี้มันอยู่กับโลกของความเป็นจริงนะไม่มีเสมือนนะอาจารย์สุรชัย
ก็ช่วงโควิดละมั้ง
<laughs>
ไม่ว่าจะเป็นหมอคนหรือหมอนี่กลัวติดโควิดทั้งนั้น
ครับ <laughs>
นะครับก็เป็นเรื่องที่อาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลาไม่เหมาะที่จะมาเจอหน้ากัน
อืม
จริงๆต้องบอกว่าโดยรูปแบบเนี่ย
ครับ
เจอหน้ากันเนี่ยเราเรียกว่าออฟไลน์
อ่า
ไม่เจอหน้ากันเราเรียกว่าออนไลน์
ครับ
มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะพี่บ๊วย
อืม ครับ
ผมเนี่ยตอนที่เป็นหมอหนี้
อ่าฮะ
เขาตั้งฉายา Mister Banker เป็นหมอหนี้เนี่ย
ครับ
แต่จริงๆก็เป็นความฝันนะว่าตอนเด็กๆก็อยากจะเป็นหมอแต่เรียนไม่ได้
<laughs> แต่เป็นหมอนี่ดีกว่านะ
โตขึ้นมาก็ เป็นหม
เออ
อนี่หมอนี่ไม่ใช่หมอนี่หมอนั่นนะ
ครับ <laughs>
หมอของคนที่เป็นหนี้แก้ปัญหาเรื่องหนี้สิน
ครับ เอออ่าฮะ
ทีนี้เล่าให้ฟังว่ารูปแบบเนี่ยจริงๆมันเริ่มมาจากออฟไลน์หรือว่ามาเจอกัน เพราะว่าเวลาปรึกษาปัญหาหนี้ก็เหมือนกับเราไปหาหมอที่โรงพยาบาลเวลาเราป่วย
อืม ใช่มันต้องมาเจอวัดชีพจรจับว่าเป็นยังไงเต้นดีไหมอะไรมันไม่ใช่แบบคุยกันผ่านจออย่างนี้เมื่อไหร่
แล้วก็ ดูสีหน้าท่าทางดูอาการแล้วก็ฟังน้ำซุ้มเสียง
ครับ เออ
นะว่าสัมภาษณ์แล้วหรือว่าไปไหนเล่ามาซิว่าปวดหัวปวดท้องมันไปกินอะไรมาทำอะไรมา
ครับ อืม อืม
นะเขาเรียกอากัปกิริยาภาษากายเนี่ยมันช่วยได้เยอะ
ครับ
แล้วบางทีมันคุยกันเครียดๆหนักๆเนี่ย
อืม
หมอก็จะอธิบายให้เรารู้สึกว่าบางทีเดินออกจากหมอนี่ โล่งเลยตัวปลิวเลยเพราะไอ้ที่เราวิตกกังวลทุกข์ร้อนโรคร้ายแรงอะไรต่างๆเนี่ยหมอก็บอกเฮ้ยไม่น่าใช่หรอก
อืม ครับ
คิดมากไปเองอะไร
อ่าอ่า
ก็เหมือนกัน
ครับ
เวลาคนเป็นหนี้ไปหาหมอเนี่ยที่ถูกเนี่ยก็คือต้องเล่าอาการแล้วก็
อืม อืม
เขาก็จะมีอากัปกิริยา
ครับ
นะครับมีการให้ข้อมูลซึ่งบางคนก็ให้หมด บางคนก็อาจจะมีกักไว้บ้างหรือบางคนก็อาจจะเหมือน
อืม ครับ อืม
บางอย่างที่หมอนี่พอจะ ประเมินแล้วก็ดูออกว่า
ครับ
น่าจะมีประเด็นอะไรที่ควรจะซักถาม
อ่าฮะ
หรือบางทีเนี่ย สิ่งสำคัญเลยตอนนี้เนี่ยสำหรับคนที่ค่อนข้างจะมีปัญหาที่เรียกว่าหนักๆรุนแรงเนี่ย
อืม ครับ
คือเขาจะ แบบเก็บกดมากกดดันมาก
อืมครับ
ซึ่งไปเกี่ยวกับไอ้ทวงหนี้ของพี่บ๊วยหัวข้อที่2เนี่ย
อ่า
นะด้วยนะ
อ่า ครับ
คือเวลาลูกหนี้เนี่ยเป็นหนี้ ก็ทุกข์หนักอยู่แล้วแหละ
ครับ
นะครับแล้วยังไหนจะต้องครอบครัวปากท้อง
อืม
นะครับบางทีอย่างมาเจออย่างเงี้ยเรื่องโควิดเจ็บป่วยเข้าไปอีก
อ่า
มันมีโอ้โหหลายมรสุมมาก
ครับ
เวลาเจอกันต่อหน้าบางทีลูกหนี้ได้ระบาย แล้วก็
อ่า
กั้นน้ำตาไม่อยู่นะ
ครับ อืม
หมออย่างผมนี่ก็ เราก็ร้องไปด้วยนะ บางทีเราก็น้ำตาตกในบางทีน้ำตาตกนอกบ้างซึมไปด้วยแบบ
เออ ครับ อืมอืม
แต่ว่าสุดท้ายในเวลาได้คุยได้ระบายได้คุยได้ระบาย
อืม
ส่วนใหญ่เลยลูกหนี้เนี่ย
อืม
พอได้ ระบายไปบ้างแล้วมันจะดีขึ้นครับ
ครับครับ อืม
ซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะว่าคนมีความทุกข์มากเนี่ย
อ่า อืม
บางทีเราไม่จำเป็นต้องไปคุยเรื่อง หนี้สิน
อืม
ตรงประเด็นนักหรอก
ครับ
นะครับ ให้เขาได้ผ่อนคลายให้เขาได้ระบายออกมา
อืม ครับ
แล้วทำให้เขาอาจจะดีขึ้นเบาขึ้นแล้วก็มี
อืม
สติความคิดเนี่ยสามารถคิดได้มากขึ้น
อ่า ใช่ใช่
เพราะฉะนั้น face to face เนี่ยดีที่สุด
อืม
แล้วก็แบบเขาเรียก one to one one on one
ครับ
เพราะว่าข้อมูลใครข้อมูลมัน
ใช่ ใช่มันเป็นความลับเฉพาะตัวอ่าฮะ
แล้วก็ลูก ใช่แล้วลูก
ครับ
หนี้เองเนี่ยโอ้ยไม่ประสงค์อยากให้ใครฟังหรอกเรื่องตัวเอง
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเขาจัดมหกรรมจัดออกบูธในอีเวนต์ในสมัยก่อนเห็นไหม
อ่าฮะอ่าฮะ
ที่ไปจัดงานใหญ่ๆ
ครับคลินิกแก้หนี้อะไรเงี้ยแล้วก็มีบูธมีคูหา
แบงก์ต่างๆไปออกแบงก์ต่างๆเลยแล้วก็มีเคาน์เตอร์หรือบูธไปนั่งคุยกัน
ถามว่า เออ ครับ
ต่อหน้ากันแต่ในงานโอ้เสียงก็อึกทึกคึกโครมมาก
อืม ใช่
แล้วก็มีคนดันผ่านหลังผ่านหน้าไปปั๊บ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 อย่างเงี้ยนะ
เออ ครับ
ไอ้อย่างนั้นน่ะก็คงแค่ไปเป็นแค่คุยแบบ
เออ
สอบถามเบื้องต้น
ครับอืม
แล้วก็นัดแนะกันไปคุยอีกทีนึง
เออ
นะครับเพราะฉะนั้น การที่เรียกว่าหมอหนี้ก็ไม่ต่างกับเวลาคนป่วยไปหาหมอคน
ใช่
ลูกหนี้เวลามีปัญหาเรื่องหนี้เจ็บป่วย
ครับ
ไม่รู้จะไปหาใคร
อืม
ก็มาหา
อืม
ผู้ก็เรียกผู้เชี่ยวชาญทางการเงิน
อืม
นะครับหรือจะ เรียกอดีตนายแบงก์อย่างผมอย่าง
ครับ
ที่ปรึกษาหรือใครอาจจะมีความรู้ด้านการเงิน
ครับ
ด้านบัญชีด้านภาษีด้านกฎหมาย
อ่า
ก็สามารถเรียกได้ครับหมอหนี้
ครับอืม
ท่านตอบคำถามพี่บ๊วยก่อนว่าเฮ้ยแบบไหนดีก็ต้อง
อืม
แบบออฟไลน์สิดีแต่คราวนี้แบบออฟไลน์ก็มีข้อไม่ดีนะ
อืม อืม
คือมันต้องเดินทางไงพี่บ๊วย
ใช่ ครับ
มันเสียเวลาและเสียค่าใช้จ่ายและเสียเวลาทำมาหากินยาวเลยนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วมันที่สำคัญคือเราอยู่กรุงเทพเนี่ยคนต่างจังหวัดเขามาหาเราไม่ได้
ครับ
แต่ถ้าออนไลน์มันมาทั่วไทยเลย
อ่าคือวันนี้ออนไลน์แบบ one to one มันก็ทำได้อย่างที่ใช่ไหมฮะด้วยเทคโนโลยีอะใช่ไหม
ใช่ เราทำอยู่
FaceTime เฟซเออ
ใช้ FaceTime หรือเปิดไลน์
ครับ
กลุ่มไลน์แล้วก็เปิดจออย่างที่เราคุยกันอย่างเงี้ยครับ
เออ ครับ อืม ครับใช่
แล้วก็มันก็สามารถโหลดเอกสารมาขึ้นหน้าจอคุยกันเลยนะ
อ่า
อย่างวันนี้เนี่ยวันนี้ก็ที่สมุยเนี่ยโอ้โหหนักมาก
ครับ
หนักมากเพราะท่องเที่ยวมันไม่ไหว
อืม ครับ
แล้วอดทนต่อสู้กันมานาน นะครับพอเอางบขึ้นเนี่ยเอางบการเงินขึ้นเนี่ย
โอ้ ครับ
งบดูดีมากเลย
อ๋อ
แล้วแปลกไหม
เออ
งบไม่แย่นะ
เออทำไม
แต่ว่า
มันดูดีเออ้
หนี ก็มีอยู่นิดเดียวมีหนี้แบงก์รัฐอยู่นิดนึงมีหนี้บัตรเครดิตอยู่หน่อยนึง
อืม ครับ
แล้วก็แสนกว่าบาทแล้วก็มีหนี้รถอีกสัก300,000
อืม
แต่มีหนี้นอกระบบอีก4 ล้าน
โอ้ก็เขาเข้าหาแหล่งเงินในระบบลำบากเหลือเกินนี่ไง เออ
พูดคำนี้เลยว่าก็ที่ผ่านมาปีกว่าที่มีปัญหาเนี่ย
ครับ เออ
ไปกู้เข้าระบบกู้แบงก์ต่างๆไปมาหมดแล้ว
ครับ
แต่ไม่ได้
เออ
ก็เลยต้องบากหน้าไปหาคนที่เขาปล่อยกู้นอกระบบแต่อันเนี้ยก็ญาติพี่น้องก็แนะนำมา
ใช่ ครับ
เสียดอกเบี้ยเดือนละ
อืม
30,000 เฉพาะดอกเบี้ย
โอ้โห
ทุกวันนี้จ่ายไม่ได้นะครับ
เออ ครับอืม
ก็เอาที่ที่เป็นออฟฟิศสำนักงานเนี่ย
อืม ครับ
ก็ไม่ถึงไร่อะแถว
อืม
บนเกาะนี่นะครับ
ครับ
เอาไปตึงกับเขาไว้
อ่า
แต่เจ้าหนี้เขาไม่อยากได้ของไง
ครับ
เขาอยากได้เงินคืนมากกว่า
อืม
ก็นั่งคุยกันไปเราก็ดูงบกันไปเอ๊ะงบก็ไม่แย่อ๋อพอไล่ไปไล่มาคุยไปคุยมาก็เปิดใจคุยกันแบบ
อืม
รู้สึกว่าเราไว้ใจเราแล้ว
อ่า เออเออเออ
ก็ค่อยเปิดค่อยเปิดค่อย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ไม่ว่าจะออฟไลน์หรือออนไลน์จริงๆมันก็
อืม
มีข้อดีข้อเสีย
ครับ
นะครับแต่ดีที่สุดก็มาเจอกันนะดีแต่ถ้ามันไม่ได้ด้วยโควิดหรือด้วยระยะทางเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้เราใช้ระบบออนไลน์เนี่ยก็ยังพอจะช่วยกันได้
อืม อืม ครับ ครับอืม อืม
เพราะว่าสิ่งที่หมอนี่ต้องการคือเราอยากรู้
ครับ
background ธุรกิจ
อืมใช่
นะครับเราอยากรู้ภาระที่มีอยู่
อืม
แล้วก็เราอยากรู้ว่าสิ่งที่เขาทำไปแล้วมีอะไรบ้าง
ครับ
แล้วเราก็จะมาประมวล
ใช่
นะครับประมวลตั้งแต่รายได้จากหนึ่งก็คือหัวใจของการประมวลธุรกิจ
อืม
ประเมินธุรกิจคือการต้องดู รายได้ก่อนว่ามันมีโอกาสขนาดไหน
อืม
พี่บ๊วยอย่างสมุยอย่างภูเก็ต
อ่า ครับ
นะครับภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์สมุยพลัสเนี่ยไม่ต้องคุย
อืม <chuckles>
เขาบอกว่าผมพยายามถามข้อมูลเขาบอกว่า
ไม่ต้องคุยนี่คือ อืม
เชื่อเขาเถอะ
ครับ
เชื่อเขาเถอะ เขาเล่าให้ฟังมาแล้วก็ตกใจเฮ้ย
อืมอืม ครับ อ่า
จริงเหรอตัวเลขแค่นี้เหรอเขาบอก
เออ
ขอให้เชื่อเขาเถอะ นะ
ครับอืม
เราก็เอาละข้ามไปแล้วก็ไม่อยากไปวิพากษ์วิจารณ์
อืมอืมอืมอ่าฮะ
นะครับแต่ว่าคนที่จมอยู่กับ ความหวังของการรอคอยท่องเที่ยวจะกลับมาปีกว่าเนี่ย
อ่าฮะครับ
บางคนก็ ถอนตัวเองไปอยู่จังหวัดอื่นก่อน บางคนก็ตัดใจเร็ว
อืม
นะครับอาทิตย์ที่แล้วมีภูเก็ตรถบัส10
อืม
คันนะ
อืม
5 คันจอดตายเลยไม่มีรถอีก 5 คันโดนยึดไปหมดแล้ว
ครับ อ๋อ
แล้วที่จอดไม่มีที่เช่าก็ต้องมาจอดริมถนนโดนงัดรถอีก
ครับโอ้โหซวยซ้ำซวยซ้อนเลย
ต้อง 2-3 วัน ไปสตาร์ทรถอีก
ครับ
แต่ขายก็เหลือ 7-8 หมื่น
อืมโอ้โห เหลือ 7-8 หมื่นไอ้ยาอันหนึ่งหลายล้านเหลือ7-8
คันหนึ่งหรือ 7-8 หมื่น
หมื่น
ใช่ครับ
นะฮะ
เราบอกว่าน่าจะถึง 4-5 แสนได้ไหมเขาบอกตอนนี้มีคนให้ 78,000
โอ้โห
เอาก็เอาไม่เอาก็ไม่เอา
โอ้โห
เนี่ยซวยซ้ำซวยซากโอ้
ครับ
แล้ว
เออ
อาการเดียวกันนะครับผมอาจจะพูดถึงคนส่วนใหญ่ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ของภูเก็ตสมุยที่ผมคุยมาเนี่ย
อืม อืม อืม
กู้เงินในระบบไม่ได้เลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อพิเศษสินเชื่อดอกเบี้ยถูก
อืม เออ
สินเชื่ออะไรก็ตามเนี่ย
ครับ
เราผมเจอมาจริงๆไม่มีใคร
อืมครับ
ได้เลย
อืม
อาจจะมีบ้างนะครับแต่น้อยมาก
อืม
ที่ส่วนใหญ่ก็ไปพึ่งพาหนี้นอกระบบ บางคนก็หนี้ส่วนบุคคลก็โอ้โหกดทุกใบ
ใช่
นะครับกดมาหมดแล้ว
อืม อืม
เพราะฉะนั้นประเด็นแรกที่อยากจะเล่าให้ฟังแล้วก็เผื่อท่านผู้ฟังก็ฟังอยู่จะได้เห็นภาพว่า
อืม
คนที่สู้จริงๆก็สู้จนจะหมดเขาสู้แต่บางคนก็อาจจะตัดสินใจเร็วก็เปลี่ยนเร็ว
อืม ครับ
นะครับบางคนก็อย่างเงี้ยอย่างเคสวันนี้เนี่ย ดำน้ำดูปะการัง
อืม
ท่องเที่ยว
อืม ครับ
นะครับเอาที่เอาทางอะไรไปตึงไว้
อ่า
ไปฝากไว้
อืม
แต่ว่าอุปกรณ์ดำน้ำเรือ2 ลำอุปกรณ์อีกประมาณเกือบ100 ชุดยังอยู่
อ่าโอ้อ่า
ก็หวังว่ามันจะกลับมา
ครับอืม
นะครับแล้วก็ไปเอานอกระบบมาเพื่อมาใช้ค้ำยันเรื่องค่าใช้จ่ายลูกน้องยังอยู่หมดเลยนะ14 คน
โอ้ โอ้โหใจใจนี่อืม
แต่ ลูกน้องนี่ไม่หนีเลยเพราะว่า
ครับ
ขนาดจะบอกเงินเดือนหมื่นกว่าเหลือ 4,500
อืม
แต่หุงข้าวหม้อเดียวกันกินด้วยกัน
ครับครับอืม
แล้วก็ทำทุกอย่างอาจจะมาวันเว้นวันเดือนหนึ่งมาสักครึ่งเดือนอีกครึ่งเดือนเขาไปทำมาหากิน
เออ ครับ อืม
ก็ใช้ทุกวิถีทางครับ
อืม ครับโอ้โห
นี่ประเด็นที่เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ย
เออ
เรียนเลยว่า ผมว่าหลักการก่อนนะพี่กบวยว่าเอ๊ะ
อืม
ไอ้หมอหนี้เพื่อประชาชนเนี่ยมันดีไหม
อืม
มันผมก็จะบอกว่ามันดีกว่าไม่มี
ใช่
อ่ะนะ
มันดีกว่าไม่มี
ดีกว่าไม่มี
แต่ถ้ามีแล้วมัน
แต่ว่า ถ้ามีแล้ว
ใช้การไม่ได้
พี่บวยบอกว่าทำไมไปอยู่ในจอตู้
สู้ไม่มีซะดีกว่าไหม
ไปอยู่ในจอตู้
เออ
เท่าที่ผมทราบเนี่ยก็คือว่า
ครับ
รูปแบบของการทำเป็นศูนย์ให้คำปรึกษาแบบในอดีตเนี่ยมันยังไม่เกิด
อ่าอ่าฮะ
จำได้ไหมที่เราในรายการเราพูดถึงคำว่าสงป.
ใช่สงป ครับ
ศูนย์ให้คำปรึกษา
เออ ทางการเงิน
หนี้ ทางการเงินของผู้ประกอบการและประชาชน
ครับอืม
ตอนต้มยำกุ้งเนี่ยศูนย์นี้ถูกตั้งขึ้นมาเป็นองค์กร
อืม อืม
แล้วก็มีทุกจังหวัด
ครับ
นะครับส่วนกลางอยู่บ้านมนังคศิลาอยู่ตรงหลานหลวง
อืม อืม ครับ
นะครับ อันเนี้ยก็จะเป็นเรียกว่า face to face ละหรือว่าเป็นแบบออฟไลน์
อืม
ซึ่งยุคนั้นก็ไม่มีออนไลน์จริง
ครับ ใช่
ๆนะครับเขาก็ถึงได้ไปเปิดประจำจังหวัด
ครับ
ลูกหนี้ก็ไม่ต้องมา
แล้ว ลัก ใช่ไหมลักษณะบริการเนี่ยคล้ายๆคลินิกนิรนามอะก็คือว่าปกปิด
ใช่ ใช่
ปกปิดชื่อนามสกุลเพื่อไม่ให้เสียเครดิตไม่
ครับ ใช่
ให้ใครเอาไปล้อเลียน
ใช่
เออ ครับ
เราเรียกว่า หน้าบ้านเนี่ยมีให้เข้ามาหาเข้ามาติดต่อ
เออ ครับใช่
สำหรับคนเป็นหมอหนี้ในอดีตยุคที่แล้วเนี่ย
อืม
ก็จะเป็นคนในวงการแบงค์นะในวงการการเงิน
ครับ
แต่ไม่ใช่คนแบงค์นะ
อืม ครับอ๋อ
ไม่ใช่เจ้าหนี้เอางี้ละกัน
ครับอ่าอ่าอ่า
เพราะว่าเวลามันเกิดเรื่องแล้วลูกหนี้เนี่ย
อืม
แย่หรืออยากปรับหรืออยากอะไรอยากคุยเนี่ย
อืม
ก็คุยกับเจ้าหนี้ไม่รู้เรื่องถึงต้องมีคนกลาง
อืม ครับ
นะครับก็ ถึงใช้คนที่มีความรู้ทางการเงินคล้ายๆกับผมเนี่ยที่เกษียณแล้ว
อืมครับอืมฮึ
ยุคนั้นไม่ได้อาจจะยังไม่เกษียณแต่เป็นการเขาเรียกรวบรวมคน
ครับ
ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญทางการเงินแล้วมาทำงานเป็นพนักงานเลย
อืม นะฮะ
เป็นหมอหนี้เลยกินเงินเดือน
เออ เออเออ
เป็นหมอหนี้กินเงินเดือนเพราะว่าตอนนั้นรัฐบาลยุคนั้นเนี่ยเขาตั้งงบประมาณ
ครับ โอ้โหมันระเนระนาดเลยอะตอนนั้นเออ
ใช่ ใช่แล้วช่วยได้เยอะจริงๆนะ
แต่คราวนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่า มันโดยข้อเท็จจริงแล้วมันยิ่งกว่าคราวที่แล้วหรือเปล่าเพราะว่ามันไม่มีการเปิด ข้อมูลจริงๆออกมา
ครับ
เออครับ
ก็ถ้าเกิดเราจะลองอนุมานตัวเลขจากรอบที่แล้วรอบแรกเลยสมัย
อืม ครับ
63ที่แบงก์ชาติก็ออกมาตรการให้พักต้นพักดอก
เออฮะ เออ
ตอนนั้นก็มีผู้ถ้าเป็นหนี้ส่วนบุคคลเนี่ย
ครับ
หนี้รายย่อยเนี่ยมันประมาณ14ล้านบัญชี
อ๋อครับ
ถ้าเป็น SME ก็2ล้านบัญชี2 ล้านราย
ครับ อืม
พี่บ๊วยว่าเยอะไหมล่ะ
เยอะ
ที่พักนะ ที่พักวันนั้นนะ
อืม
แล้วบังเอิญพักวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยโควิดมันรอบ4ต่อเนื่อง
อืม ใช่ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นมันยังไม่เห็นแววของเศรษฐกิจที่มันจะดีขึ้นจากรอบที่1
อืม อืม
เราก็อนุมานว่า หนี้ส่วนบุคคลเนี่ยประมาณ10กว่าล้านบัญชี
ครับอืม
หนี้ SME เนี่ยต้องมี2ล้านราย
อืม ครับ
ที่เขาอยู่ในวงการเป็นหนี้แล้วก็พัก
อืม อืม
นะครับก็คงมีบ้างกลับมาได้ คงมีบ้างกลับมาเป็นลูกหนี้ดีได้
อืม ครับ
แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นส่วนน้อย
อืม อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นทำยังไงครับคนพวกนี้จะไปไหนล่ะครับ
ก็นั่นน่ะสิ
นะครับ บอกให้ไปปรับโครงสร้างหนี้
ครับ
ก็ไปคุยระหว่างลูกหนี้กับเจ้าหนี้ ก็ถ้าคุยระหว่างลูกหนี้กับเจ้าหนี้ได้ก็ต้องไม่มีคนกลางไม่ต้องมี
เออ ครับเออ
แต่ที่มาหาผมเนี่ยทุกวันนี้ตั้งแต่ปี1ปีที่ผ่านมาที่ผมเกษียณแล้วผมยังไปช่วยทางบสย.เขาทำศูนย์เนี่ย
อืม ครับ เออศูนย์บริหารศูนย์บริการที่ปรึกษาก็ทางการเงิน
เป็นพันรายนะ มันไม่ได้คุยและปรับโครงสร้างนี้ได้เป็นส่วนใหญ่
ครับ เออ
มันตกลงกันไม่ได้คุยกันไม่รู้เรื่องเพราะว่าอะไร
ครับ
เพราะรอบนี้เนี่ย โควิดเนี่ย มันไร้จุดจบพี่บ๊วย
อืมมันหาจุดจบไม่ได้ไม่มีใครตอบได้จนถึงทุกวันนี้นะ
เออ เออ
เออ
แล้วพี่บ๊วยเนี่ยทำธุรกิจอยู่ตอนนี้รอบเจอโควิดรอบสี่อย่างเงี้ย
ครับ อ่าฮะ
แล้วพี่บ๊วยจะพยากรณ์หรือว่าประมาณการตัวเลขแผนธุรกิจ
ครับ เออ
ประเมินยังไง
ประเมินไม่ออก
จะเผื่อไปกี่เดือน
ครับ
เพราะอะไรเพราะเวลาจะกู้เงินหรือจะไปปรับโครงสร้างหนี้
อืม
มันต้องเอาแผนในตรงนี้ไปคุย
ครับ